ก็ยังเรื่อยๆครับ ไม่ได้แบบว่าข้าง 100% ขนาดนั้น ปีนี้เข้าปีที่ 10 แล้ว นานมาก คงเป็นความที่อยู่ด้วยกัน บ่อยอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยก็ คือผมว่าคู่ผมเป็นคู่ที่เข้าใจด้วยว่าการทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่า เราต้องไม่ปล่อยมือกันมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะได้ผ่านมันไปเรื่อยๆ เพราะยังไงระหว่างทางมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว มันก็มีทั้งไม่มีครับ คือตอนแรกก็คิดเชื่อในแบบนั้น แต่พอผ่านไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนี่หนาอะไรอย่างเงี้ย
มาฟังข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะเขาบอกว่าพ่อหนุ่มคลั่งรักค่ะ
เออ เออ
คุณปังปอนนะคะความรักแฮปปี้คบแฟนสาวเข้าปีที่
อืม
10 แล้วแต่ก็มีทะเลาะกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ปล่อยมือกันเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ครับ
ก็ยังเรื่อยๆครับ ไม่ได้แบบว่าข้าง 100% ขนาดนั้น ปีนี้เข้าปีที่ 10 แล้ว นานมาก คงเป็นความที่อยู่ด้วยกัน บ่อยอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยก็ คือผมว่าคู่ผมเป็นคู่ที่เข้าใจด้วยว่าการทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่า เราต้องไม่ปล่อยมือกันมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะได้ผ่านมันไปเรื่อยๆ เพราะยังไงระหว่างทางมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว มันก็มีทั้งไม่มีครับ คือตอนแรกก็คิดเชื่อในแบบนั้น แต่พอผ่านไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนี่หนาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบตัดความเชื่อนั้นไป 100% นะ
ครับ
ทะเลาะกันนานสุดก็ 3-4 วันเลยคือด้วยตัวผมบางทีตัวผมเองเป็นคนขี้งอน บางทีทะเลาะกันใช่
อ๋อ
ผมเป็นคนขี้งอน แล้วเวลาแบบงอนทีก็จะแบบไม่คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ มันก็เป็นปกติ
แล้วส่วนใหญ่
คบกันทะเลาะกัน
ใครงอครับเรานั่นแหละ
งอนเองง้อเองเหรอ
ผมว่าเขาจะเป็นคนง้อผมมากกว่า
อ๋อเหรอใช่
อันนี้คือ
ใช่ด้วยคือยังไงต้องมีคนหนึ่งที่ยอมครับ แล้วก็คนหนึ่งที่แบบ เนาะต้องเบาลงมันถึงจะไปกันรอด แค่เคยคุยครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบบวางแผนอย่างจริงจังว่าจะปีไหนอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแค่พออายุมันมากขึ้นแล้ว มันก็เริ่มมองถึงตรงนี้มากขึ้น เริ่มวางแผน ว่าเอ๊ะมันจะไปถึงตอนไหนดี มันจะเริ่มวางแผนได้หรือยังอะไรอย่างงี้มากกว่า ผมว่าเขาเฉยๆนะตัวผมเองก็เฉยๆเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็คบกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เข้าใจกันอยู่แล้ว เลยรู้สึกว่าตรงนั้นถ้ามันยังไม่พร้อมก็ ปล่อยไว้ก่อนดีกว่าวันหนึ่งถ้าเราทั้งคู่ตอบได้ว่าพร้อมจริง
ครับ
ๆ มันก็จะ ถึงเวลาเองตั้งแต่ปีที่
เห็นไหม
7 ปีที่ 8 อะไรอย่างนี้แล้วฮะเขาก็อยากให้มีหลานมากเลย
โอ้ เขาก็มีหลานมาเรื่อย
แต่ว่าเราก็ยังยืนยันคำนี้แหละครับ ว่าเรายังอยากสร้างทางของเราก่อน แล้วเดี๋ยววันหนึ่งพร้อมก็เดี๋ยวให้เอง
เนี่ยเขาบอกว่าคนรักกันนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
จริงๆคนรักกันนะบอกตัวเองประโยคแรกเลยเวลาพี่เป็นนะเป็นเทวดานางฟ้าให้แก่กันและกัน
จริง
ถ้าเธอเป็นนางฟ้าเธอจะไม่มีคำที่พูดหยาบคายเลยนะเตือนตัวเองเวลาอยู่ต่อหน้าแฟนก็ฉันวันนี้ฉันเป็นนางฟ้านะ
ถูกต้อง ใช่แต่คู่นี้เขาน่ารักมากนะ
แต่ถ้าฉันเป็นแม่มดล่ะ
อุ้ยกินหัวเลยนะคะเป็นแม่มด
<laughs>